สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30 เป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยหมัดหนักครับหินเหล็กไฟ สามชัยวิเศษสุขพบกับทางด้านไทยแลนด์เล็กสรุ่งศักดิ์พิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมหรือเจ้าเดวิดหมอทัศนัย พบกับทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับหรือเจ้าแสนเก่ง พิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์นะครับคู่ที่ 3 ก็จะเป็นทางด้าน พยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านพลอยขาว สิทธิ์เจการพิกัดน้ำหนัก 109 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีพบกับทางด้านพลอยชัดพลอยสอบุญสวัสดิ์พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับ น้ำหนักเมื่อเช้านี่ก็ไม่มีปัญหานะไม่มีลดเยอะ ไม่มีมาขาดน้ำหนักมาดีทุกคนเลยนะครับต่อไปมาดูราคาเรทคู่แรกนั้นหินเหล็กไฟกับทางด้านไทยแลนด์เล็กนะครับไทยแลนด์เล็ก เปิดมาเป็นต่อ 5-2 เลยนะโอ้โหเป็นต่อแพงมาก คู่ที่ 2 แก้วนาคากับเพชรแสนชัยแก้วนาคา เรทเปิดมาใครต่อรองนะครับ พยัคฆ์กับพลอยขาวพยัคฆ์เป็นต่อในราคา 7-4 วุฒิกรฉัดพลอยครับฉัดพลอยเป็นต่อ 19 นี่คือราคาเรทมวยวันนี้นะครับต่อแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดครับ @PK24 หลายพักชกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ @PK24 ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ตรงนี้ก็จะมีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราออกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงิน หาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับแล้วก็แฟนคลับอยากเป็นพี่น้องร่วมใจกับ @PK24 นะครับเป็นกลุ่มไลน์ที่มี ฟอร์มการชกมีน้ำหนักมี เรท ก่อนการชกมีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านและก็มีราคาสดๆบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ อยากเป็นพี่น้องร่วมใจการนี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ093 005 0480 ก็จะขึ้นไลน์ ทักมาได้เลยครับบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจขา @PK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจขาอยู่ 2,700 กว่าท่านเลยนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมไปนะครับคู่แรกนั้นหินเหล็กไฟเตะขาต่อยหมัดรุนแรง แต่ว่ากระดูกเป็นรองรูปร่างเป็นรอง มีอย่างเดียวที่ดีกว่าคือลูกหนักลูกแรง ส่วนคู่ชกคือไทยแลนด์เล็กสอนลุงศักดิ์ตัวนี้ เข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือดีศอกคม แต่ว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยก็ ต้องวัดกันนะครับ เรทเปิดมาค่อนข้างแพง มวยเข่ามวยฝีมือ มาเป็นต่อมวยหมัดต้นๆไม่ดีนะครับ มีโอกาสร่วงหล่นได้คู่นี้ผมอยากลงทุนรองครับ เตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าลุ้นกินเต็ม ลงทุนน้อยได้เยอะ ถ้าเสียก็เสียไม่เยอะและมีโอกาสได้เยอะด้วยมีโอกาสกินเต็ม รองไปที่หินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขนะครับ คู่ที่2ครับแก้วนาคาอบจนครพนม หรือเจ้าเดวิดหมอทัศนัยนับซ้อมทีมงานผู้จัด ตัวนี้ฝีมือดีกระดูกดีหลากหลาย หน้าเสือดีนะครับแต่ว่านานๆชกที ส่วนเพชรแสนชัยหรือเจ้าแสนเก่งเนี่ย ก็ประเภทนอกได้ในดีฝีมือดี เดี๋ยวนี้มาซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์หลายไฟแล้วนะครับ คนนี้เรทเปิดมาใครต่อรองต้นๆอาชีพเพียร ถ้าว่าปลายๆผมยังเชื่อในขึนเชื่อในความเก่าเชื่อในกระดูกของแก้วนาคาวันนี้น่าติดตามครับเรทเปิดมาใครต่อรอง น่าเข้านะครับแก้วนาคาอบจนครพนม คู่ที่3ครับ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลประเภทเด้งตีหักเหลี่ยมเดินแทงแต่ว่านานๆโชคดีครับตัวนี้ชอบฉายยก4พลอยขาวนี่เข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินทีแต่ว่าช่วงหลังนี่แพ้บ่อย เจอตัวใหญ่ๆพยัคฆ์นี่ไม่เคยเจอมวยตัวเล็กหรือตัวเท่ากันเลย เจอแต่ตัวใหญ่ๆเจอมวยเข่าโหดก็ยังเอาตัวรอดได้ วันนี้มาเจอพลอยขาวซึ่งร่างกายไม่ค่อยดี เรทเปิดมาก็ค่อนข้างแพงนะครับ5374เข้าไปดีพยัคฆ์ครับ มีลูกหักพวงมาลัยลูกดึงลูกที หน้าเสือทีมงานของเอกปัตตานีทีมงานผู้จัดทีมงานของหนึ่งชัยวัฒน์วันนี้ผมมองว่า น่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆ ความเขาเอาอยู่ ราคาไหลค่อยตัวบางทุนเอาครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ผมให้ไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับมาดูคู่เอกรายการครับวุฒิกรสวนน้ำดานคีรี ตัวนี้สูงยาวเข่าแหลมฝีมือดีนอกได้ในดีแต่ว่ากระดูกเป็นรองนิดหน่อยส่วนฉัตรพลอยถอยทางรับนะครับซ้อมอยู่กับ แสงมรกตตัวนี้ถอยหลังพิงเชือกนะครับถ้ามีรอยแผลรอยอะไร ไม่โดนอาวุธหรอกครับโดนเชือกบาด วันนี้ต้นๆอาจจะเบียดนะครับ แล้วก็ฉัตรพลอยอาจจะโชว์ ปลายปลายรองไปที่วุฒิกรนะครับรอให้ราคาไหลต่อไปทางด้านฉัตรพลอย ลงทุนรองไปที่วุฒิกรสวนน้ำดานคีรี มีโอกาสเบียดแล้วก็พลิกชนะท้ายๆวันนี้น่ารองวุฒิกรสวนน้ำดานคีรีครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นรองไปที่หินเหล็กไฟ สามใจวิเศษสุขลงทุนน้อยได้เยอะเตะขาต่อยหมัดรุนแรงลุ้นนับนอกได้ แต่ว่าถ้าไม่นับไม่น็อกก็อันตรายนะครับเพราะว่าคู่ชกคมเหมือนกัน เข่าแหลมตีนเนียนหมัดคมหมัดหนักศอกคม ถ้าผมก็ยังชอบไปที่หินเหล็กไฟ สามใจวิเศษสุขคู่ที่2ชอบไปที่ความเขาของแก้วนาขาวพจนครพนม คู่ที่3ชอบไปที่ความฉลาดหลักเหลี่ยมดีของพยัคฆ์ศักดิ์สุนและ ปิดท้ายรายการโดยวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเป็นมวยที่น่ารองวันนี้ยิงแดงครับขอบคุณสำหรับความใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ